สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kate and Angie ที วี นะคะ วันนี้พี่เคทนะคะก็อยู่กับเบียนาแล้วก็สกายเลอร์นะคะสกายเลอร์หายอยู่ข้างในค่ะ เราอยู่ที่ Impact Street Park นะคะ
นู่นว้าว
ที่แข่งรถค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คล้ายๆเหมือนโกคาร์ทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ขี่รถ
burn burn นะคะ ไม่รู้ว่าพี่เคทจะชนหรือเปล่านะ
เดี๋ยว
เด็กที่อายุ เจ็ด ปีนะคะ ก็เล่นได้ แต่ถ้าต่ำกว่า
ค่ะ
เจ็ด ปี ห้ามเล่นนะคะ มันอันตรายเกินนะใช่ไหมคะ แต่เลย
ไก่เลอร์ <laughs> ไป
แต่และทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าเล็กเกิน
ไป
แต่ว่าเราไปกันเลย
ไป
ไปลุยว้าวว้าวพี่เคทเดี๋ยวไปดูตรงนู้นเบียน่าดูสิลูก
เป็นไงคะ ใหญ่
โอ้โหสนามแข่งใหญ่มากจะขับได้ไหมเนี่ยมันเป็นของผู้ใหญ่นะเนี่ยแต่เด็กก็น่าจะเล่นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดูน่ากลัวมากเลยนะ
สู้ไหม
สู้อยากขึ้นข้างบนอะ
พี่เคทอะสู้ไหมคะ
สู้
โอเคเดี๋ยวเรารอเวลานิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอให้แต่ เออพี่ฝันพี่ฝนพี่ฝ้ายมาด้วยกันนะคะ แล้วเราก็จะแข่งกัน แข่งหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอาจจะรอก่อน
ไปไหนคะ
เด็กขับได้ค่ะพี่เคทเห็นเด็กขับไหมคะ
โอ้ย โอ้ยมันสุดยอดอ่ะ
ตอนแรกเรายังช้าๆอยู่แล้วพอเรารู้จังหวะแล้วค่อยเร็วใช่ไหมคะบี
เฮ้ย
ใช่ค่ะ แบบว่ามันช้าก่อน
น่าจะเป็นเอ่อปล่อยเป็นรอบๆเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวรอ
นี่จะเป็นวงกลม
รอลุ้นกันว่าเด็กๆจะขับได้ไหมเนาะ
แต่ว่าวงกลมไม่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรารอดูกันเลยค่ะ
โอเค อ่าตอนนี้ลงทะเบียนอยู่ใช่ไหมคะพี่เคส
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าเข้ามาแล้วเราต้องมาลงทะเบียนก่อนนะคะ
ใช่
เพื่อที่ว่าจะได้เป็นรอบลงแข่งของเด็กนะคะอันนี้อ่าเบียน่าก็ลงทะเบียนเห็นไหมคะพี่ฝันด้วยโอเคเดี๋ยวเรารอกันเลย
ค่ะตอนนี้นะคะพี่เคก็ได้บัตรมาแล้วค่ะ
พี่เคทหมายเลขสิบนะคะตอนนี้ประจำที่กันแล้วนะคะอ่าพี่เคทพี่ฝันอ่าพี่ฝนพี่ฝ้ายนะคะเตรียมพร้อมนะคะ พี่เคทขับได้นะคะลูก โอเค อันนี้พี่บี พี่บีเบอร์สอง ว้าว เจสซี่พร้อมไหมคะ อ่า เดี๋ยวดูนะคะว่าใครจะออกมาเต้นนะคะ ใครแพ้โดนเต้นไก่ย่างถูกเผานะคะ พี่บีมไปแล้ว พี่เคทนะคะ พี่เคทสู้ๆค่ะ พี่ฝน พี่ไฟ พี่เคทสุดยอด เฮ้ยหลุดหลุดหลุด พี่บีม โหเบียน่าเบียน่าซิ่งมาก อันนี้ใครคะกำลังมาค่ะกำลังมา
แดดดี้ค่ะ ชนะแน่ๆรอบนี้
พี่เคได้ที่โหลเลยอ่ะ อ๋อ
คือชมหน้าของผู้ชนะของเราค่ะ
เย้
แดดดี้อันดับหนึ่งพี่พี่ฝันอันดับสองแล้วก็พี่บีมอันดับสามนะคะ ไล่เลยค่ะ สี่คนนี้จะต้องได้เต้นไก่ย่างถูกเผาค่ะ
คนเยอะแยะ คนเยอะแยะอายทำไม
พร้อมกันหรือยัง ยังไม่ได้บอกให้เริ่มเลยอ่ะ เตรียมพร้อมอ่ะเตรียมพร้อมอะไรพี่ฝนพี่ฝนกลางปีกแล้วอ่ะ พี่เคสกลางปีกอ่ะ โอเค ready one two three
ไก่ย่างถูกเผา
ไก่ย่างถูกเผา
มันจะถูกไหมเสียบ เสียบ
จะถูกไหมเสียบ
เออ
เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
อีกรอบ
ผู้แพ้
ก็ร้องเพลงให้ฟังเมื่อกี้ไงคะ แล้วเมื่อกี้นะคะเราก็ไปขับรถโกคาร์ทมาสนุกมากแล้วก็มันมากด้
ย และน้องๆของหนูคนไหนนะคะ ที่สนใจชอบความเร็ว อยากจะมาลองขับโกคาร์ทนะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ Impact Speed Park ค่ะ อยู่ที่ตรงทะเลสาบเมืองทองนะคะ
ก่อนที่จะลาไปนะคะ พี่เคมีคำถามให้เพื่อนๆค่ะพี่เคนะคะขับเบอร์อะไรนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
แชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบาย ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามช่อง Kate and Angie ที วี นะคะ กดได้ตรงนี้เลย แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Kate and Angie ที วี นะคะ